ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมานะวันนี้นะผู้พูดเองก็มีเรื่อง เปรียบเทียบระหว่าง โลกกับกระแสธรรมแล้วก็เรื่องราวที่ ตำนานก็มีพูดจากันเรื่องไม้ ไม้หนึ่งชิ้นกับไม้หลายชิ้นถ้ารวมตัวกันแล้ว ก็จะเกิดความแข็งแกร่ง ผู้พูดเองจึงได้ระลึกนึกถึงไม้ตะเกียบซึ่งเราเอามาใช้ประโยชน์ การเขาเรียก กินอาหารกันนะครับกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวนะ แล้วก็จะมีประเพณีชาวจีนเนี่ยก็จะใช้ไม้ตะเกียบ เป็นเรียกเครื่องบริโภคนำอาหารเข้า สู่ปากเราแล้วก็มีการ ใช้ควบคู่กันมาเนิ่นนานนะจนเห็นปัจจุบันก็จะมีเด็กๆรุ่นใหม่ๆก็มีความคุ้นเคยการใช้ไม้ตะเกียบกันดี แต่นี้อย่างพวกเราในตำนานพวกเราชาวไทยทั่วไปก็จะมีเรื่องรับประทานก๋วยเตี๋ยว ก็จะมีตะเกียบหนึ่งคู่เนี่ยนะครับแล้วก็มีช้อน ให้พวกเราได้คุ้นเคยกันดี แต่เนื่องจากคำว่าตะเกียบต้องใช้ไม้สองชิ้นด้วยกันนะจะเห็นว่ามีประโยชน์อย่างไรกับไม้สองชิ้น ไม้สองชิ้นเนี่ยก็เหมือนกับเราได้ใช้ชีวิตควบคู่กันไปในครอบครัว เบื้องต้นนั้นจะเห็นว่ามีสามีภรรยาหรือคุณพ่อคุณแม่ นะหรือตายายหรือปู่ย่าเป็นตำนานให้เราได้เห็นว่าชีวิตคู่ ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องรูปธรรมก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเราจะกล่าวถึงนามธรรมก็เรื่องของกระแสโลกและกระแสธรรม นะถ้าเป็นคู่ๆกันไป ทีนี้ถ้าหากว่าเราจะใช้ การพิจารณาธรรมชาติแล้วเราก็จะเห็นว่า อะไรก็ตามเนี่ยไม่ใช่หมายถึงว่ามี ส่วนร้ายหรือส่วนดีเท่านั้น ในโลกเป็นจริงนามธรรมนั้นก็จะมีจิตสำนึกของการที่ใช้ชีวิต อาจจะเป็นมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายทั่วโลกเนี่ยก็จะมี จิตใจที่ไม่ตรงกันก็เรียกว่าฝ่ายร้ายฝ่ายดี นะเพราะฉะนั้น องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจึงดำรินะตรัสรู้ข้อธรรมให้พวกเรานั้น มีการเรียนรู้กันในเรื่องนามธรรมในทางเดียวกัน ก็คือเรื่องของการรักษาศีลนะฮะการเจริญสมาธิ นะการก็เรียกสร้างทานบารมีต่างๆนานาอย่างนี้ ในที่สุดแล้วเนี่ยธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ท่านก็ให้พุทธบริษัทเนี่ยชาวโลกทั้งหลาย ออกจากการยึดมั่นถือมั่นให้ ให้เหลือเป็นทางเดียวกันก็คือทางฝ่ายดี มีเมตตากันมีการสร้างทานบารมีต่างๆ ถ้าหากว่าเราใช้ชีวิตในกระแสโลกเราถ้าเราน้อมดูตามความเป็นจริงแล้ว อย่างไรก็ตามเนี่ยจะมีสองรูปแบบเสมอนะครับ นะสองแนวทางสองบุคคล นะสองอารมณ์จิตใจนะครับ ก็ไม่แตกต่างกันเพราะทุกอย่างในโลกนี้ ในยุคปัจจุบัน ที่เราได้เห็นกันมาก็มีอย่างนี้ นั้นในคนร้ายก็จะมีคนดี ในตัวคนเดียวกันนั่นแหละครับ มีทั้งมีความร้ายแล้วก็มีความดีในตัวเอง แล้วก็เช่นเดียวกันคนที่เป็นคนดีก็จะมีส่วนที่ร้ายอยู่ในตัวคนดี เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามกฎระเบียบศีลธรรมและกฎหมาย เป็นพื้นฐานของการใช้ชีวิตชาวกระแสโลกทั่วๆไป ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจึงให้เรามานั่งน้อมการมีเรียกมีการฝึกควบคุมพฤติกรรม ทางกายทางวาจาและทางใจกัน ถ้าเรานั้นมีการเรียนรู้ยิ่งเร็วเท่าไหร่ตั้งแต่เยาว์วัยตั้งแต่เริ่มคลอดจากคุณพ่อคุณแม่มาเนี่ยนะครับ แล้วเราก็เรียนรู้ว่าการที่เราใช้ อุปกรณ์ต่างๆหรือตะเกียบหรือภาชนะต่างๆที่เราเอามาใช้ ชีวิตประจำวันกันเนี่ย มีการทนุถนอมมีการพิจารณา จัดเก็บรักษาให้คงที่คงทนเนี่ยนะครับ ตะเกียบถ้าเป็นอันเดียวก็ใช้การอะไรไม่ค่อยได้ดีนัก ไม่คล่องตัวไม่สะดวกเพราะนั้นต้องใช้สองอันนะครับ ก็จะเกิดความแข็งแกร่งแข็งแรงคล่องตัว เหมือนครอบครัวถ้ามีคุณพ่อคุณแม่หรือมีปู่ย่าตายายอยู่เนี่ยนะครับ จะเห็นว่าบ้านเรือนที่มีเป็นคู่ๆเป็นชั้นๆไปอย่างนี้ ก็เปรียบเสมือนเรานั้นเตรียมตะเกียบเอาไว้หลายคู่ด้วยกัน นะใส่กระป๋องอดีตนั้นผู้พูดเคยเห็นนะตะเกียบเนี่ยเป็นตะเกียบไม้ แล้วก็เหลาเอาไว้ ให้ยาวประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนเนี่ยนะครับ นะจะเห็นว่าก็โบราณจะเป็นไม้ไผ่เหลาจนกระทั่ง เอาไปล้างให้ดีแล้วก็ตากแดดแล้วก็ ใส่ภาชนะเพื่อจะให้ผู้บริโภคก๋วยเตี๋ยวนั้น ใช้กัน แต่ผู้พูดเองก็มองต่อว่าถ้าเรานั้นใช้ ภาชนะตะเกียบหนึ่งคู่ไม่มีสำรอง จะเห็นว่าเราก็เห็นว่าชีวิตในการดำเนินชีวิตนั้นขาด ผู้หลักผู้ใหญ่นะปู่ย่าตายายหรือครูบาอาจารย์ เหล่านี้จะเห็นว่าตะเกียบเนี่ยไม่มีสำรองเนี่ยก็เดียวดายนะครับ อาจจะ วันหนึ่งวันใดเกิดสูญหายไปตกหล่นไป เสื่อมสลายไปเนี่ยนะฮะ ก็ไม่สามารถที่จะใช้การ ได้ต่อไปเนื่องจากไม่มีสำรอง เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตนึกถึงเรื่องราวการที่ ทนุถนอมผู้หลักผู้ใหญ่ปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์ นะสิ่งที่เป็นคณะ ญาติพี่น้องเนี่ยจำเป็น จะต้องปลูกปลูกและปลูกฝังกันไว้ทนุถนอมประคับประคองกันไว้ ให้มีการที่เรียกว่าใช้ชีวิตร่วมกัน ซึ่งชีวิตร่วมกันนั้นเป็นเรื่องปกติความเห็นไม่ตรงบ้าง นะ ความพอใจไม่เหมือนกันบ้าง ก็เป็นเรื่องต้องยอมรับความเป็นจริงกันเนื่องจากโลกนี้ ย่อมสั่งสมมนุษย์เราเนี่ยสัตว์ทั้งหลายก็ตามเนี่ยได้สั่งสมบุญและกุศล หรือบาปกรรมต่างๆนานาไม่เท่าเทียมกันอยู่แล้ว ถ้าเท่าเทียมกันเนี่ยก็จะทำหน้าที่เดียวกันได้ เพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องราวที่เราพิสูจน์ได้ว่าการที่เสวนากัน ติดต่อทำการงานเรื่องราวต่างๆนั้น บางทีก็พูดจากันได้เข้าใจยากนะครับ จึงต้องต้องอาศัยสิ่งที่เป็นกฎระเบียบนะกฎเกณฑ์ต่างๆเรื่องกฎหมายศีลธรรมพวกนี้ เอามาพูดจากันให้พวกเรานั้นมีจิตสำนึก เรื่องราวในกฎเกณฑ์ต่างๆกันนะ ในทั่วโลกจำเป็นต้องมีกฎหมายและศีลธรรมนะครับ ถ้าหากว่าขาดกฎหมายและศีลธรรมไปเนี่ยนะฮะ ก็จะเห็นว่าจะเข้าข้างตัวเองใช้ความเห็นตัวเองนั้น เอามาแสดงเรียกจุดตัดสินใจนะเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นต้อง เคารพในกฎเกณฑ์ต่างๆของสังคมชาวโลก ใช่ไหมเพราะฉะนั้นผู้พูดเองเนี่ยจึงได้สำนึกในพระคุณของพระรัตนตรัย องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ท่านก็ได้กล่าวไว้เป็นเรื่องราวให้เราได้มาทบทวนกันนะครับว่า บัวสี่เหล่าก็ดีนะครับหรือ ศีลไม่เสมอกันก็ดี หรือเรื่องราวของการพิจารณาสัจธรรมความเป็นจริงที่เกิดขึ้น ในแต่ละยุคสมัย ก็ตามเนี่ยเราต้องมีการทบทวนเพื่อจะหาเหตุผล การที่มียุคสมัยเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ตะเกียบยุคเก่าๆเนี่ยนะฮะจะใช้ไม้ไผ่เหลานะฮะแล้วก็ ทำความสะอาดไว้ ไม่ได้ทิ้งไปเหมือนสมัยปัจจุบัน เขาจะมีการล้างความสะอาดแล้วก็ซาวน้ำแล้วก็ไปตากแดดไว้นะ การตากแดดก็คือการ ฆ่าเชื้อโรคประมาณนี้นะครับ แต่สมัยอดีตนั้นเนี่ยเรารับประทานก๋วยเตี๋ยวกันเนี่ย แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวเขาจะใช้ ล้างถ้วยล้างชามก๋วยเตี๋ยวในลำคลองในแม่น้ำ ขณะนั้นเลยเท่าที่เราได้เห็นกันเมื่อ ห้าหกสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ แต่ยุคสมัยใหม่เนี่ยไม่มีพฤติกรรมอย่างนั้นให้ เราได้เห็นกันนะฮะแต่ยุคสมัยอดีตนั้น ถ้าเป็นสมัยเดี๋ยวนี้ไม่มีใครกล้ารับประทานกันนะ แต่สมัยอดีตนั้นก็ชินกันคุ้นเคยกัน นะก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยนะทางอยุธยาเนี่ยนะครับ ผู้พูดเองก็ได้แตะต้องสัมผัสชามละหกสลึง หรืออะไรหรือบาทหนึ่งประมาณนี้นะฮะ จำไม่ค่อยแม่นเพราะหลายสิบปีมาก แต่ได้อุทาหรณ์เนี่ยคำว่าตะเกียบที่ผู้พูดได้หยิบให้มาใช้ชีวิตเปรียบเทียบกันว่า อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าตะเกียบยุคเก่าๆนั้นจะสูญไปไม่เหลือให้เราได้พบได้เจอกัน แต่ยุคใหม่ๆมีการพัฒนาการนะใช้ เป็น น่าจะเป็นพลาสติกหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันแข็งๆนะแข็งๆทีเดียวนะแต่เห็นว่า ก็มีอยู่นะแต่เปลี่ยนรูปแบบไปแล้วใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่เราได้ดูว่ารูปสวยยุคใหม่แต่การใช้งาน อมตะถาวรนั้นเราจะเห็นว่ายุคเก่านั้น เป็นไม้แท้ๆนะครับไม้เหลาอย่างสวยงาม นะครับ มีเหลี่ยมนิดๆด้านด้ามจับเนี่ยนะครับจะเห็นว่า ใช้การได้คล่องตัวแล้วก็เหมาะสมกับ การยุคสมัยที่ใช้ความคงทนนะ เมื่อคงทนต่างๆนานาแล้วก็เปรียบการใช้ชีวิตยุคเก่ากับยุคใหม่ๆเนี่ยนะครับ ยุคโบราณเนี่ยไม่ก็ไม่ได้โบราณมากห้าสิบกว่าปีหกสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ความรู้สึกส่วนตัวผู้พูดเองได้มองถึงชีวิตมนุษย์ยุคนั้น นะครับ บุคคลต่างๆที่เราได้เห็นได้ยินกันเนี่ยจะมีเรื่องของการมีจิตสำนึกอยู่ลึกๆนะครับ คือมีความละอายต่อบาปนะแล้วก็มีการอ่อนน้อม เกรงกลัวผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเคารพ แต่เห็นความสุขและมีระเบียบวินัยในบ้านในเรือนในสังคมเหล่านั้น ใช่ไหม จะยกคุณค่าด้วยคุณงามความดีนะครับนำหน้าเอาไว้ ยามว่างๆผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะครูบาอาจารย์หรือ คุณลุงคุณป้าเราเนี่ยก็จะไป รวมตัวกันตามวัดตามอารามต่างๆเพื่อมีการ เรียนรู้มาแล้วก็มีการส่งเสริม ศูนย์รวมนะฮะให้เกิดการ ชี้นำอบรม ซึ่งผู้ก็ได้ดูนะฮะที่วัดในแถวเด็กๆเห็นว่า วัดเนี่ยวัดแถวต่างจังหวัดแถวอยุธยาจะมี เอ่อเขาเรียก กุฏิทรงไทยนี่เป็นแถวแถว สองแถวนะฮะตรงกลางเป็น หอสวดมนต์หรือหอเอ่อเขาเรียกหอฉันเนี่ยนะฮะ จะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ทำให้เราบันทึกจารึกเป็นตำนานไว้ ว่าสิ่งต่างๆนั้นมีระเบียบวินัยจากศูนย์กลางอย่างนี้ นะสวยสดงดงามนะ สะอาดสะอ้านเนี่ยสิ่งสำคัญมากเพราะฉะนั้นระเบียบวินัย อย่างนี้นะฮะทำให้เราได้มองว่า ถ้าเราปรับชีวิตเราเนี่ยอยู่กับศีลธรรมแล้วก็มีจิตสำนึกเนี่ยนะฮะ ค่อยๆคิดค่อยๆทำเนี่ย ร่วมพลังกันเหมือนตะเกียบเป็นกระป๋องเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามีการสำรองด้วยสัจธรรมความเป็นจริงว่าการที่เราเนี่ยมีสังคมมีคณะพูดจากันนะอารมณ์มารวย แล้วก็มีเหตุมีผลกันเนี่ยคิดอ่านเรื่องการใช้ชีวิตประกอบสมาชีพกัน นะเพราะฉะนั้นเราจะต้องยอมรับว่าถ้าหากว่าเรามีหลายหัว คิดหลายแรงงาน แล้วก็สร้างความศูนย์รวมกันนะฮะ ก็ทำให้เกิด หนทางของการดำเนินชีวิตนั้นไม่ลำบากมากนัก เนื่องจากเรามีเขาเรียกบุคลากรที่มีบุคคลในสังคม ปรึกษาหารือกันในการเลี้ยงชีพ ผู้จะมองว่าการเลี้ยงชีพหลักๆนะต้องการให้ทุกคนนั้นมีปัจจัยสี่ ที่มีความจำเป็นและคล่องตัวนะครับ นะพร้อมจะใช้ชีวิตร่วมกันนะถึงจะบ้านช่องจะอยู่ห่างไกลกัน ก็ใช้สิ่งที่สื่อสารหากัน นะพบปะกันได้เหมือนสมัยอดีตนั้น ก็พบกันยากเพราะว่าจะต้อง พายเรือไปพบกันที่เดินไป ข้ามทุ่งข้ามท่าไปพบปะกัน นะจะเห็นว่าสมัยเก่าๆกับสมัยใหม่ๆนั้น ขนาด อุปกรณ์การช่วยเหลือพบปะนั้นยากแต่สิ่งที่ได้ ความอบอุ่นและก็หนทางการใช้ชีวิตนั้น จะมีความมั่นคงนะฮะจะเห็นมีเป็นปึกเป็นแผ่น ทุกอย่างก็เคารพกติกาไม่นำไปสู่ความแตกแยก นะครับดังนั้นถ้าว่านำไปสู่ความแตกแยกนั้น ก็จะเห็นว่าสังคมนั้น อ่อนแอและก็ไม่สามารถจะแก้ปัญหาสิ่งที่เป็นปัจจัยสี่ร่วมกันได้ เหล่านี้แหละครับทำให้เป็นเครื่องเตือนตัวเราเองเสมอว่า เรานั้นจะต้องน้อมนำพฤติกรรมของเรา ว่าเรานั้นใช้ชีวิตอย่างไร ใช้ชีวิตประมาทหรือไม่ใช้ชีวิต เกินความเป็นจริงหรือเปล่า เรานั้นมีความจงรักสามัคคีหรือไม่ สิ่งเหล่านี้เองนะถ้าเราหันหน้าพูดจากันสิ่งที่ภายในครอบครัวภายในสังคมนั้น เราจะเห็นว่า พฤติกรรมเหล่านี้ของบ้านเรือนหรือสังคมกลุ่มนี้ จะแข็งแกร่งเจริญเติบโตด้วยความมั่นคง พอสมควรไม่ใช่หมายถึงต้องยิ่งใหญ่มากมายนัก แต่เราจะได้ความสุขและความอบอุ่นพร้อมกับความปลอดภัย นะสืบเป็นรุ่นๆไปด้วย ผู้พูดเองก็ได้มองถึงความสำคัญเหล่านี้นะเปรียบให้ลูกหลานได้ยินได้ฟังกันว่า จะต้องพูดจากันให้ความสามัคคีกัน ไม่ใช่ตัวใครตัวมันและปรุงแต่งกันไปเอง เพราะฉะนั้นการที่เรานั้นเปรียบเทียบ ไม้ตะเกียบเป็นกระป๋องเนี่ยมีความแข็งแกร่งมั่นคง พร้อมที่จะใช้ แนวทางยืดยาวในการจะค้าจะขายจะใช้ชีวิตนั้น ก็จะไม่ขาดสายนะฮะจากลูกจากหลานสืบทอดกันไป แต่สิ่งที่เราจะต้องกีดกันมากๆเนี่ยเป็นเรื่องราวของการผิดศีลธรรมและกฎหมาย นะเห็นว่าจะไม่มีการ อะไรที่เป็น ผิดกฎหมายและศีลธรรมเนี่ยถ้าด้วยเหตุเจตนาแล้วเนี่ยพวกเรา ควรจะต้องลงโทษลงทัณฑ์ กันด้วยเหมือนกันนะต้องยับยั้งควบคุมพฤติกรรมเหล่านี้ ไม่ให้เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้ความแตกแยกเกิดขึ้นได้ง่ายด้วย นะครับเพราะฉะนั้น ผู้พูดเองก็มองว่าถ้าเรานั้น เรียนรู้คำสั่งสอนสักข้อหนึ่งข้อใดก็ยังดีนะฮะ เอาสมมติว่าอย่าง ผู้พูดได้พูดเรื่องทานไปหลายครั้งแล้วอันนี้พูดเรื่อง พรหมวิหารสี่กันบ้างก็ดีเหมือนกัน นะแต่แต่พูดเรื่องพรหมวิหารสี่เนี่ย เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเหล่านี้ พระพุทธจะใช้คำเป็นคำแรกแล้วกันเป็นคำว่าเมตตานะฮะ ถ้าเราใช้เมตตาในการครองเรือนในการใช้ชีวิตการงาน ใช้ชีวิตในสังคมหมู่ใหญ่ ถ้าเมตตาเนี่ยถ้าเราฝึกตัวเองให้รู้จักคำว่าเมตตาเนี่ยนะฮะ เห็นว่าเรานั้นก็จะไม่ คิดทำร้ายตนและคนอื่นแน่นอนเพราะเรานั้น ระลึกถึงความเมตตาเป็นเบื้องต้น นี่คือการสร้างคุณงามความดีนะหรือสร้างศีลสมาธิปัญญา โดยการใช้ พรหมวิหารสี่ตัวที่หนึ่งเอามาพิจารณาประคับประคอง การใช้ชีวิตกันนะครับ ถ้าเรามีเมตตาเนี่ยเป็นตัวแรกตัวเดียวก็ได้นะเราอาจจะ ยึดมั่นถือมั่นในความว่าเมตตานะฮะ นี่เรื่องของการควบคุมพฤติกรรมตัวเองให้ใช้ชีวิตในกระแสโลก ด้วยไม่ผิดศีลธรรมและกฎหมายใช่ไหมครับ แต่ทีนี้เราต้องเติมไปด้วยขณะที่เราเมตตานั้นก็ต้องไตร่ตรองพิจารณาด้วย ว่าเรานั้น มีสติมีเหตุการณ์เรียนรู้ตัวเราเองแค่ไหน สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นไปนั้นเราบีบบังคับอะไรหรือเปล่า ต้องสำคัญนะในการที่ เราเนี่ยปลูกฝังแนะนำการแก้ไขตัวเราเอง นะจากพรหมวิหารสี่ตัวที่หนึ่งคือเมตตา ระลึกความเมตตาต้องมีเหตุและมีผลด้วย ไม่ใช่เราเมตตาจนไร้เหตุไร้ผลไร้การที่พิจารณาแล้ว ก็ถือว่าเป็นโทษเป็นภัยได้เหมือนกันนั้นจึงจำเป็นมาก ที่เรานั้นจะต้องน้อมพิจารณา เมตตาตัวนี้ เอ๊ะทำไมไม่สนองตอบและทำไมถึงเรียกว่าเมตตาอันนี้ก็ต้องไต่ตรองว่าการที่เรานั้นไม่สนองตอบผู้หนึ่งผู้ใดก็ตาม ขอให้เรานั้นน้อมระลึกสิ่งที่เกิดขึ้นในใจเราด้วย และควบคุมคำพูดของเรา และควบคุมทางกายที่เคลื่อนไหวของเราด้วย นี่แหละครับสิ่งที่เราต้องหยิบมาเปรียบเทียบเปรียบเปยว่าการที่เราจะใช้ชีวิตในพรหมวิหารสี่ตัวที่หนึ่งจากการระลึกระวังเนี่ยนะครับไม่ได้หมายถึงเราประจักษ์แจ้ง แต่เราก็ยังสามารถนะที่จะให้ คลี่คลายเรื่องราวของการดำเนินชีวิต นะแล้วก็ยังไม่เพียงพอด้วย เราก็จะไม่เผลอประมาทในการที่ ผิดต่อศีลธรรมและกฎหมายเพราะเรานั้นฝึกตัวเมตตาไว้ ในพระธรรมคำสอนเขาก็บอกชัดเจนว่าเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานี้ เป็นคุณธรรมของพระพรหมนะฮะพระพรหมคำว่ามีพระนำหน้าเนี่ยนะครับ ก็แสดงว่าเป็นสิ่งที่คุณงามความดีนะฮะ เป็นผู้ให้เป็นผู้ที่มีเมตตา ชี้นำแนวทางของชีวิต ด้วยความบริสุทธิ์ใจนั่นเองใช่ไหม นั้นจะเห็นว่าเมื่อเราฝึกเมตตาเนี่ยมันก็ทำให้ปลูกฝังตัวเองแก้ไขตัวเอง จนเกิดมิติขึ้นมาอย่างหนึ่งว่า มีผู้คนก็อยากจะไปพบปะเจอเจอคนที่มีแนวทางอย่างนี้ นะครับอยากจะได้พูดจากันทำอย่างไรควบคุมแบบไหนอย่างนี้นะครับ นะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามเรื่องราวของสัตว์โลกทั้งหมดนี้ เราต้องหยิบเรื่องราวของพระธรรมนั้นเอามาประคับประคองกัน ถ้าเราขาดพระธรรมเนี่ยนะครับ เราจะเห็นได้ว่า ความถูกความผิด ไม่ไม่ได้มีการไต่ตองนะครับเพราะว่า สิ่งที่เราได้เห็นกันก็คือเรื่องราว ว่าบางทีนี่ที่เคยได้พูดกันว่าการที่เราขับรถอยู่ ในเส้นทางที่ช่องทางซ้าย ซึ่งก็ถูกเส้นทางอยู่แล้วนี่นะครับ กรณีที่มีรถ มอเตอร์ไซค์บ้างรถอะไรที่วิ่งในเลนย้อนสอนมาเนี่ย เขาก็หงุดหงิดกับพวกเราซึ่งขับรถทางถูกต้อง ใช่ไหม นี่แหละครับถ้าเราไม่ได้ฝึกอบรมหรือว่าใช้หลักพระธรรมเอามาประคับประคองเราเนี่ยนะครับ จะทำให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นเพราะเราก็จะไม่ยอมใช่ไหม เนี่ยไม่ยอมเพราะว่าทำไมฉันถูกทำไมเธอมาด่ามาต่อมาต่อว่าต่อขานอย่างไรนะครับ นี่แหละครับสิ่งสำคัญมากถ้าเราได้ฝึกฝนตัวเราเอง เราจึงไม่ไปโต้ตอบหรือต้องเป็นเป็นการ เรียกทะเลาะเบาะแว้งกันให้เกิดการเล้าฉานอย่างนี้ เราจะถือว่า ถ้ามันไม่เหนือบ่าฝ่าแรงต้องอธิบายเนี่ยเราก็ ยับยั้งชั่งใจนะครับ ก็ปล่อยให้ผ่านไปซะเราก็ ขอโทษขอโทษไปเพื่อให้มันจบจบไป เพราะฉะนั้นสมัยนี้มันมีเทคโนโลยีนะฮะเรื่องราวของกล้องบ้างนอกในรถกล้องมือถือกล้อง ทั่วๆไป เราจึงบอกว่ายุคใหม่มีความเจริญเนี่ยถ้าใครไม่ได้ควบคุมตัวเอง ก็จะหลุดไปสู่การก็เรียกผิดพลาดได้นะฮะ ผิดพลาดแล้วเสียอนาคตได้เลยใช่ไหม นั้นจึงจำเป็นต้องระมัดระวังพฤติกรรมตัวเราเอง ในการที่จะใช้ชีวิตในกระแสโลกและกระแสธรรม พร้อมทั้งการครองเรือนเนี่ยซึ่งจริงแล้ว อะไรก็ตามการใช้ชีวิตนั้น เป็นเรื่องราวที่เราต้องเข้าใจถึงสัจธรรม นะฮะ ถ้าเราที่เป็น เรียกผู้ที่ครองเรือนใหม่ๆเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่อดทนอดกลั้นหรือดูแบบอย่างจากคุณพ่อคุณแม่ใช้ชีวิตกันอย่างไร นะอะไรที่มันมีความสุขและความเบิกบานนั้นเขาใช้ชีวิตกันอย่างไร แต่ผู้พูดเองเนี่ยพูดตามประสบการณ์การที่เราจะใช้ชีวิต เบื้องต้นเลยเนี่ยคนสองคนเนี่ยนะครับหรือตะเกียบหนึ่งคู่เนี่ยนะ จำเป็นมากที่เราจะต้องทนุถนอมซึ่งกันและกันนะครับ อยู่ใกล้ชิดติดกันทนุถนอมกันเอาใจใส่กัน อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลร่วมกันใช่ไหม เราประเมินว่าต่อมื้อต่อวันเราใช้บริโภคเท่าไหร่ เราต้องมีของจำเป็นในการใช้ชีวิตเราทุกวี่ทุกวันเนี่ยอะไรบ้าง นี่ครับคือความจำเป็นที่เราคำว่า คู่ชีวิตหรือคู่คนที่มีคณะ สังคมที่ใกล้ชิดกันเนี่ย เหมือนตะเกียบหนึ่งคู่ต้องอยู่ด้วยกันอย่างนั้น ก็ทำเหตุให้เห็นว่าสามารถพลิกสถานการณ์ ใช้ชีวิตแนวทางโลกก็เปลี่ยนเป็นกระแสโลกกับธรรมคู่กัน นะอันนี้เป็นเรื่องราวที่ ประสบมาจริงๆนะจากคณะ ลูกค้าก็ดีหรือคุณครูต่างๆที่เราได้พบปะกันนั่นเองนะครับ เห็นว่าก็ได้ใช้ชีวิตได้ปรับวิถีชีวิตสร้างงานขึ้นมา หลังเกษียณอายุแล้วเนี่ยสร้างงานขึ้นมาเพื่อจะได้มีกิจกรรมการงาน แล้วก็ใส่ใจเข้าไปในการงานนั้น เห็นว่าได้คุณภาพออกมาดีจนกระทั่งได้ข่าวว่ามีคู่คน นะสรรเสริญนะอบอุ่น จะไปจะมาโทรศัพท์ติดต่อติดตามนะ ทำให้ขาดตกบกพร่องก็ชี้แจงพูดจากันนี่นะครับ นะก็ขอชมเชยแต่บางครั้งต้องขอยกเว้นว่า ไม่เคยอยากจะเอ่ยชื่อบ่อยๆเพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็น ผู้พูดเองนั้นหวังผลประโยชน์อะไรเกี่ยวข้องไปด้วย แต่ที่ผู้พูดบางครั้งบางคราวเนี่ยก็หยิบฉวยชื่อมาให้พวกเราได้ยินได้ฟังกันเนื่องจากว่า สิ่งที่พูดนั้นเป็นความจริงนั่นเองเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเรายกเมฆมาหลอกลวงกันก็ไม่ใช่วิธีการ ของพวกเราพวก ตามหาใจตัวเองกันนะครับ นั้นจากประสบการณ์ชีวิตพวกเราพุทธบริษัทสี่เนี่ย ถ้าเราระลึกเปรียบเทียบชีวิตเหมือนตะเกียบ เราก็เปรียบเทียบชีวิตจะต้องมีหน้าที่ แล้วก็มีศีลธรรมประกอบการทำหน้าที่ของเราใช่ไหมครับณโอกาสวันนี้ผู้ผู้พูดเองก็เห็นสมควรแก่เวลาขอยก คุณงามความดีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมานะครับ มอบหมายคุณธรรมความดีให้พวกเราทั้งหลายนั้นเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ